สวัสดีครับผมกับผมช่างแฮก84นะฮะวันนี้ก็จะเอารถไปส่งลูกค้านะครับ ก็เลยจะเอามาเป็นทริคนะ ทริคบางอย่างนะครับ ที่เพื่อนๆกำลังจะทำรถนะรุ่นวัย80นะครับ ก็บางอย่างผมก็จะไม่ได้ถอดให้ดูแล้วนะครับ ก็คันนี้ก็ ทำ ตัดมันรถคันนี้ ของลูกค้ามี2คันนะครับ นี่มี3คันนะคันนึงใช้ได้2คันก็ยำอะไร ก็มีการทำ หูยึดด้านล่างนะครับ ไม่ทราบจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตัดแล้วก็มาเชื่อมใหม่ แล้วก็มีพวกงาน2ทง2ทีนะครับ แล้วก็ มีการตั้งระยะของทองคำขาวนะครับ ผมจะบอกไว้ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ตั้งระยะ ทองคำขาวนะครับสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่ 0.30 ถึง 0.40 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลจากของทาง Honda นะครับ ผมเปิดดูในตารางนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสายดินนะครับรถรุ่นนี้ตอนแรกผมก็งงๆอยู่ พอดีลองคอยไฟเขาจะอยู่ด้านใน ลองข้างนอกมาแตะข้างนอก สตาร์ทไฟออกหัวเทียนพอประกอบไฟไม่ต่าง ผมก็ลืมไปว่าหูแท่นเครื่องของรถรุ่นนี้นะครับ เป็น ลูกยางทั้งสามตัวนะครับ เป็น เขาเรียกอะไร มันเป็นบูทยางแท่นเครื่องแล้วตัวเครื่องกับตัวโครงเขาไม่มันไม่แตะกันเลยนะครับ มันก็จะ ไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับถ้ารถมันมาสภาพดีๆสตาร์ทติดขี่ได้เนี่ยมันจะมีสายดินอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำใส่ใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ไฟหน้าไฟท้ายติดนะครับทำแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีทำจุกจิกนู่นนี่นั่นนะครับ คันนี้มันซื้ออะไรจุกจิกนะ50 บาท40 บาท60 บาทอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ เหมือนราคาไม่แพงแต่มันซื้อหลายอย่างนะสายน้ำมันอย่างนี้ก็ได้เปลี่ยนกรองน้ำมันแล้วก็ใส่ให้นะครับ เพราะว่าด้วยอายุการใช้งานอะ อย่างอะเนี่ย จะเห็นไหมฮะตัวสายน้ำมันนะฮะข้อบูทเนี่ย มันหลุดออกมาเลยนะครับดึงแรงๆแทนที่สายจะออกอย่างเดียวไม่นะครับ ตัวบูทที่มันติดอยู่กับกองอะไรอยู่กับปั๊มน้ำมันอะหลุดออกมาด้วยนะครับ คาบูก็เหมือนกันนะตรงสายสองที่มันหลุดออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่จะเล่นรถรุ่นนี้นะ อะไหล่ยังพอหาได้นะครับ หรือใครมีงบมา อยากได้ แบบ ผมแนะนำให้ซื้อรถ2คัน นะสำหรับ Y80 ถ้าได้เป็น CDI ได้ยิ่งดีนะครับ ซื้อรถ2คันเอามารวมกันนะครับ เอาคันนึงมีเล่มคันนึงไม่มีเล่มก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย เอาอะไรมา ผสมกันมารวมกันนะครับมันจะดีกว่า มันก็จะประหยัดนะเพราะว่าอะไรบางอย่างเนี่ยค่อนข้าง ราคาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูง นี่ครับ เอามาดู มาลองสตาร์ทให้เพื่อนๆดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจทำรถ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์นะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลสะดวกอยากส่งก็ได้ ถ้าอยู่ใกล้ ถ้า ช่างที่ใกล้ท่านท่านไม่ พอใจที่จะทำเขาก็มาปรึกษาผมก่อนได้นะครับมาพูดคุยเรื่องราคา นะครับ ราคาบางอย่างพูดไปมันอาจจะไม่ได้ตายตัวเพราะว่า รถบางคันมันยังไม่ได้รื้อดูนะครับ บางคนบอกว่าทำแค่นี้ ไม่กี่บาทใช่ครับ แต่ถ้าข้างในมันมี ตัวอื่นที่เสียหายเพิ่มขึ้นไป มันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับเหมือน รถบางคันมาคว้านแค่ลูกสูบบอกทำแค่ลูกสูบแต่ข้อเหวี่ยงเขาหลวมข้อคอนบูท ปลายก้านหลวมอย่างนี้นะครับ ถามว่าผมทำให้ผม ลูกค้าไม่สะดวกที่อยากจะทำข้อเหวี่ยงด้วยผมก็ทำให้ได้แต่ว่า ใช้ไประยะหนึ่งนะมันไม่นานหรอกนะครับมันเกิดความเสียหาย ลูกค้าก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นด้วยนะครับเพราะว่ามาซ่อมใหม่ทำใหม่ราคามันก็จะเปลี่ยนไป นะครับเช่น ตกลงราคาคว้านลูกสูบ คว้านเพิ่มไซส์ อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ พอถอดหรือจะไปถอดเอาเสื้อไปคว้านไปอะไร เช็ค ผมก็จะเช็คข้อเหวี่ยงอะไรให้นะครับ ปรากฏว่าข้อเหวี่ยง ปลายก้านหลวม เพราะจากสาเหตุน้ำมันเครื่องแห้งอย่างนี้ แล้ว ผมก็จะ ราคาเริ่มต้นก้านมันอยู่ประมาณ700นะฮะอัดก้านใหม่นะครับ ลูกค้าบอก ยังเอาไว้รอบหลังดีกว่า แล้วลูกค้า ก็ใช้งานรถไป 2-3 เดือน แล้วเกิด ความเสียหายของเครื่องยนต์ แล้วลูกค้าจะมา อัดแค่ก้านอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของลูกสูบมันก็จะเสียหายไป ก็ ลูกค้าก็ จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เหมือนทำรถ2รอบ จ่ายเต็มนะครับ เพราะว่า อยู่ที่เรา ต้องการราคาไหนประมาณไหนนะครับมันก็พูดคุยกันได้นะฮะ ก็ สามารถสอบถามพูดคุยกันก่อนนะฮะ ไม่ทำไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องช่างแฮก84ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ถ่ายคลิป นะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่เพราะโทรศัพท์จอแตกมัน ค่อนข้างจะ อธิบายยากคันนี้ก็จะไปส่งลูกค้าคันนี้ ผมทำอยู่ 1,300 บาทนะครับ ค่าอะไหล่อยู่ประมาณ600กว่าบาทนะตัวนี้ เพราะว่าบางส่วนผมก็ไปถอดเอามาจากรถของลูกค้าอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับถ้ามีอะไรผมก็ ยินดีนะฮะแต่ว่าอะไร ที่เปลี่ยนก็คิดตามจริงนะฮะค่าแรงก็ต่างหาก ยกเว้นที่ อะไรที่ต้องสั่งมันก็จะมีค่าขนส่ง หรือว่า อะไรที่ต้องเดินทางไปซื้อมันก็จะมีค่าเดินทางนะครับค่าน้ำมันอันนี้ผมก็ต้องคิดเอานะฮะ ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นะสำหรับใครชอบ หรือใครมีอยู่อยากเอามาทำนะY80นะฮะ ก็ ไม่ยากนะฮะ ไงก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม